ถึงแล้วนะคะ หลังจากที่เดินทางมาเกือบสามชั่วโมง ที่นี่คือออนเซ็นกลางหุบเขา กินซังออนเซ็นนะคะ โห แค่ได้ยินเสียงก็ฟินแล้วอะ
โอ้จริงๆป่ะ
ถ้ามีหิมะก็จะสวย อันนั้นที่เขานั่งกันก็คือเขานั่งแช่ออนเซ็นที่เท้านะคะนั่งแช่เท้าโหเย็นมากอะไอเย็นออกมาเลยอะมีอะไรกินบ้าง โซบะ lunch คาเฟ่แอลกอฮอล์สะพานไม้ signature ของเขาไอศครีมไหมนี่เดี๋ยวไปตรงนู้นโอ้มีดอกไฮเดรนเยียด้วย ขายอะไรอะน้องหมีอะ
ไม่มี
เขาบอกว่ามีร้านคาเฟ่นั่งอยู่
มีข้างหน้าค่ะ
ไม่ด้านหลังเนี่ยสุดเนี่ยมีร้านหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะข้างบนนั่นคืออะไร
โอ้ไอขึ้นด้วย
ไอ
ไม่มีสะพานแดงเบาๆ แต่ร้านยังออกกลับมาเปิดไม่หมดนะคะ มีดอกไฮเดรนเยียตรงนั้นด้วยสีฟ้าๆโน่นสุดโน่นนะมีร้านคาเฟ่อยู่ มีร้านขายของฝากญี่ปุ่นญี่ปุ่น เฮ้ย น่าซื้ออ่ะชูกบดิเดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวไปเดินฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วมาเนาะ คนมีคนบ้างแต่ว่าไม่เยอะมาก แล้วก็แบบเมื่อกี้เอามือจุ่มดูอะน้ำร้อนจริง แบบว่าออนเซ็นจากแบบน้ำพุร้อนจากธรรมชาติ เพราะว่าอยู่นี่เลย ตีนภูเขาเลย อุ๊ยร้านเหล้าเหรอคะ ร้านนี้ก็ขายของน่าสนใจ ยังมีอีกไหมอะโอเค พอเราเดินมาจะสุดแล้วก็จะมีร้านนี้
นี่ไงคาเฟ่
นั่นคือร้านคาเฟ่ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง
โอ้ยนี่ของแบบนี่ของโบราณญี่ปุ่นเลยเนี่ย
เออขนมโบราณ
น้ำตก ใหญ่ที่มากาสิ หอมยังเลยหอมน้ำตกอยู่ใช่ไหมไปน้ำตกกันก่อนน้ำมันหอมมาก
ไหนน้ำตกเออไปดูน้ำตกกัน
เราไปกินไอติมก่อน
อู้ตรงนี้ก็สวยเนอะสวยมาก อู้เดี๋ยวกลับมาซื้อไอติม
เราต้องเดินขึ้นบันไดใช่ปะ
สวยอ่ะ เฮ้ย มันเย็นมากอ่ะ ตอนนี้คือแบบ <sighs> เย็นมาก เย็นแบบหนาวอ่ะ คือแบบน้ำตก ธรรมชาติ แล้วก็แบบ ฟังเสียงดิ feel good มากเลย
โอ้ยดูดิเขากินข้าวไปดูน้ำตกไปอ่ะโคตรฟินอ่ะ
ไหน เออโอ้โห
ถ่ายรูปเปล่า
ถ่ายไหนดี
ไปถ่ายตรงโน้นไปถ่ายตรงนู้นดิ
ไปไปไปเดินไปดิ ถ้าตกก็คือคอนเทนต์นะ
ให้ไปถ่ายตรงนู้นโคตรเย็นรอรอหลังอ่ะ
เออ เย็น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  เดิน ข้ามน้ำตกโอ้เย็นจังเลย
เปียกเปียก
อากาศดีโอ้ไอน้ำแรงมาก โอ้โห เดี๋ยวรอให้เขาออกแล้วเราไปยืนถ่ายตรงนั้นบ้าง
โอ้ย
มาเดินซื้อของอยู่นู่น
บอกกันทีว่าเขายังไม่
ไปไหนอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เหมืองเหมืองเก่าขอพรอันนี้ขอพรเฉยๆ
ไม่ feel อ่ะ
ว่ามันเหมือง
อ่ะ
มันมันดูมันดู
ที่สถานที่เที่ยวกลางหุบเขา
บ้านใช่ไหม
ริมน้ำตกเลย
น้ำก็มาวะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูสะพานแดง
แล้วนั่นรูอะไรอ่ะ
ตะกี้ที่อยู่ข้างบน
อะไรอะไร
น้ำตก
อ๋อนั่นคือเหมืองเหรอ
เอาอีกแล้ว
งั้นไปดูเหมืองกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยออกมาฉี่แล้วค่อยขึ้นไป
รูเหมืองเหรอ
เออ ดูล่ะ
อ่าไปดูเหมือง
โอ้ยเย็นเย็นโอ้โหโคตรเย็นเลยสัส
ไอเย็นออกมาเลยอะ
นี่สินะทำข้างคาว เย็นเย็นเลย
ลื่นไหม อืม เปิดดิ
กันเลย
เขาให้เข้าแค่นี้
เขาให้ดูเฉยๆเว้ย
ก็
ทำไมโกอ่ะ ไม่ว่าเดินเข้าไปได้แต่ตอนนี้ผมนั่งขอดู
ให้เธอดีกว่า
ถ่ายรูปแล้วนะ เนี่ยน้ำน้ำเห็นน้ำสีน้ำตาลน้ำตาลในถ้ำป่ะ
อืม
นั่นน่ะกำมะถันเว้ย
อืม
มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าที่เนี่ยมีน้ำพุร้อนเพราะว่า
มีกำมะถันใช่ไหม
ถ้าไม่มีกำมะถันก็ไม่มีความร้อนนะ
อ่า บันไดคู่ใจอีกแล้ว คุ้มกับที่เหนื่อยเดินขึ้นมาอยู่นะ
นี่เขาบอกเขาบอกเป็นโรงแรมไม่ใหญ่ด้วย
พอ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแดงนะคะ มองไปเจอ
ชื่อเขาด้วยอ่ะ
ต้นทางน้ำตกอีกกัน
นั่นน่ะ ใต้หินที่เป็นชื่อเขาอ่ะเก่งมากเลย
อ่านไม่ออกหรอก เฮ้ย มีเอ้ย ภูเขาแปลกๆตรงนั้นมี
ถ่ายรูปแล้วกัน
กัดไม่ลงไปนะ เดี๋ยวพี่กัดมืดนะ ลงไปกันสองคนนะ
ได้คนหญิงได้ ได้เอ้ยได้นะเอ้ย ขอขอบคุณมากเลยนะ เย้เรียบร้อยแต่น้ำแล้วแต่น้ำแล้ว
น่ารักมากเลย มีเก้าอี้ให้ด้วย เดี๋ยวนั่งรอพวกผู้ชายตรงนี้ ดูน้ำตก
น้ำ
พวกผู้ชายเขาจะเดินต่อ แต่ว่ากัดไม่ไหวแล้วก็เลยเดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่าง อากาศเย็นเย็น ดูทางเดินลงไปที่หมู่บ้านสิ ข้างๆนี่สวยมากอะ เห็นน้ำไหมคะ มันหยด ลงมาแล้วไปช้อปปิ้งในสิ่งที่เราถนัดดีกว่า
ไหนขอดูหน่อยขอ
มา เข้ามาดูกัน ร้านของโบราณ
มันชอบอันนี้มากเลยแต่มันไม่รู้จะซื้อไปทำอะไร ไปหิ้วไปห้อยที่ไหน
มากกว่า เอ๊ะแต่อันนี้ เชิงเทียนเหรอ
ไม่ใช่แก้ว
ครับข้างบนใช่ไหม คนนี้ ที่เป็นโมชิน
อ๋อ
ใช่
แม่น่าสน
นี่โอจิคาบุตะ
ใช่ครับ
มาว่าหนูจะซื้อคือชิบะมาซื้อมาแล้ว
ไอ้ยะ
ชิบะผู
น่ารัก
เหมือนเหมือนหมาหนูเลยเหมือนเด้
เอาไปดู
มานี่เนี่ย พาไปดู
เออโอ้เอ้ยนี่ตกแต่งก็สวยนะเนี่ย
นี่นี่นี่มัน นี่ไงวะ อ่ะนี่ไง
อ่า
จะมีตัวเล็กด้วยนะมาซื้อตัวเล็กไปแล้ว
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่าซื้อ
นี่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 จ้ะเจอไหม
อืม
จูจิ
อืมน่ารัก
นิ่มปะ
นิ่มเลย เดี๋ยวนะ
มาแบบอืมหนูกัดกันหนูต้องซื้อแน่นอน
ใช่เดี๋ยวซื้อเลย เอาตะกร้าก่อน ไม่พูดเยอะตะกร้าตะกร้าอยู่ไหน เนี่ย ที่เอาไป นี่คืออะไร อ่าปิ่นปักผม
มีนามาป้อนเยอะแยะเลย
อืมที่รองแปรงฟัน เดี๋ยว สวยดีอ่ะ
หนูซื้ออะไรอ่ะซื้อไปทำไมอ่ะ
ที่รอง เวลาเราแปรงฟันแล้วเราก็เสียบแปรงสีฟันไว้ไง
อ๋อเหรอ
อืม
มาจินเสียบยาสีฟันอะนะ
เสียบแปรงสีฟันไว้อ่ะมันก็จะแบบ
ได้เหรอ
ใช่ อันนี้คือตลับใส่ของดูสิ โอ้ยหนีบมือ สวยดีไปนั่งไปนอนกินอะไรได้ พอพอพอเดี๋ยวไปช็อปร้านอื่นนู่น ที่หนีบขี้ตะแล ของน่ารักเยอะเกินไปนะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรฟิลเท่าไหร่
อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อืมเอาไว้ใส่ของน่ารักน่ารัก
มันมาเข้าใจว่ามันเป็นกล่องแว่นตา
ไม่ใช่ใส่แว่นตาไม่ได้หรอก
ได้ได้สินี่กล่องแว่นตาของเก็บ
เดี๋ยวนะ อ๋อแว่นตาอันเล็กนะใช่ไหม
เออ
อันนี้เป็นห โมบายห้อย
ไม่ได้
ไอ แพ้ทางให้ของน่ารัก เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มันห้อยๆลงมา อันนี้ซื้อจากหมู่บ้านโอจิจุกุ น่ารักว่ะ สักอันแล้วกันนะ พันแปดร้อยเยน ทั้งหมด หมื่นเก้าพันเยน
はい。
แล้วก็
はい。
ไม่ใช่เขาห่อให้แบบทุกอันเลยน่ารักมาก ห่อให้เรียบร้อย มาถึงโรงแรมฉันก็ทำอะไร
はい。
ให้ค่ะ
ありがとうございます。はい。
ค่ะ
ありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไป เดินต่อ อุ้ย มันแดด เข้าร้านนี้ต่อนิดนึง โอ้ร้านนี้มีข้างบนเยอะ อ๋อนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่กระต่ายนี่เหมือนเด็กอะเด็กนอนออนเซ็นเมื่อกี้หนูได้ซื้ออันนี้ไหมอะ
ฮะ
หนูได้ซื้ออันนี้ปะตะเกียบ จำไม่ได้ เดี๋ยวหนูจะซื้ออันนี้ นี่ น่ารัก
ยิ้มให้แฟนด้วยนะ
มานี่คือปีศาจเงินเหรอ
ฮะ
นี่กับปะใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่ปีศาจที่เรียกฟ้าร้องน่ะ
อืม มีนั่นด้วย
เออ
ตะกร้าเขาอยู่ไหนวะ ร้านนี้เขาไม่ให้ตะกร้าเหรออ๋ออยู่นี่
ร้านมันแค่แปดพันเอง เราอยากได้
โอ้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 
แต่เราจะไปหาได้ที่ไหน
น้ำหอมแห้ง
รู้ได้ไง
ก็เขาเขียนว่า perfume อ่ะ
จริงเหรอ
หอมมาก เอาไว้ใช้หลังสปาเสร็จ
เดินขึ้นไปครึ่งทางหลังจากนั้นบอกอีกกันว่ากลับ เพราะสัญญาณโทรศัพท์ไม่ถึงแล้ว
ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ
แต่คนนี้ไปหลังจากพวกเราได้เดินหมดนะ
โอ้
เต็มตัวแล้วล่ะ รองเท้าเดินเขา มีกระเป๋าเป้ มีขวดน้ำห้อย มีผ้าเช็ดตัว
เขาเตรียมพร้อมอย่าง
อุ้ยแต่มันเยอะมากมันมีกล่องกล่องที่เป็น
หมดยัง หมดแล้ว หลายอันอยู่ ญี่ปุ่นนี่เขาจริงจังเรื่องแคะหูนะ นี่ก็ไม้แคะหูพรีเมียมด้วย ซื้อก็ได้วะ ผ้าที่ไหนมันก็เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ feel ว่าแบบโอ้ผ้านี้ฉันซื้อมาจากกินซังออนเซ็น อืม เอราวัณออนเซ็น
มาชอบอันเนี้ยแต่ว่ามาให้ความรู้สึกแล้วกูจะซื้อไปทำอะไร
เช็ดผมอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
อืม ใช่ เยอะมากค่ะบอกเลย เยอะไหม ร้านนี้น่าจะหมื่นเยนอยู่ไหมร้านตะกี้สองหมื่นเยน อ่าหมื่นสองโอเค โอเค ซื้อเต็มถุงเลย ออกมาเดินเล่นอีกสักนิดนึงก่อนจะกลับนะคะ บรรยากาศดีจริงๆนะ ดูสิ เขาแบบมีที่นั่งแบบพอให้ tourist สามารถนั่งได้ด้วยนะ นี่ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่า แต่อันเนี้ย เป็นน้ำร้อนจริงๆนะคะ แต่ว่าอ้อ โอ้ร้อนจริง ดูควันที่ออกดิ แบบร้อนจริงๆ ร้อนจนมือแดงเลย เอ๊ะปลาที่นี่พยายามว่ายทวนน้ำอ่ะ นี่คือในน้ำตกอยู่นู่นใช่ปะแล้วปลาคือแบบ ฉันจะพาเธอลอย ไม่ว่ะ มันสู้อ่ะ พอเราเดินมาเรื่อยๆก็มาถึงจุดแช่เท้า กินไอติมไหมน้องกัน กินไอติมไหม เรียบร้อยแล้วเหรอ เร็วมาก อะไรอ่ะ
เหมือนมันโถถั่วแดงอะไรเนี่ย แต่ตอนนี้หาน้ำอยู่
ไม่มีไอติมอ่ะเนี่ยชานมเห็นไหมชาเขียวเนี่ย
ก็ไม่ใช่
อือหือ ดูสิ นั่งแช่เท้ากันตรงนี้ แช่เท้าร้อนๆกับวิวนี้ เดี๋ยวต้องไปซื้อขนมของฝากจากร้านนี้
พันเยนมั้ง
เอาสิบชิ้นพันเยน โอเค เดี๋ยวแกซื้อให้ค่ะ นนท์บอกว่าอร่อยให้ซื้อให้ด้วย นี่ เดี๋ยวซื้อเป็นกล่องให้เขาไป
มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรคะ อยากได้เป็นกล่องอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
อ่ะ Can I have this?
กล่อง
結構いいですか？はい。นะ
อ๋อเขาก็เอากล่องใส่ให้อยู่ดีแหละ อันนั้นคือกินเลย
กินปะ
โอเคซื้อเอานี่กล่องหนึ่งเฮกาโตะทั้งหมด สี่พันสามร้อย เยน อร่อยไหม
อร่อยมาก
เย็น โอเคไปกินแล้ว ซื้อของเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวดูฝั่งวิดีโอที่นนท์กับกันไปเดินมาที่กัดไม่ได้ไปด้วย
เดี๋ยวการอินเสิร์ตให้
คือกัดนะครับสถานที่ที่ไม่เคยกัดไม่เคยมามันเย็นแบบ เนี่ยเราเดินมาอีกสักพักเลยอะแล้วมันเย็นแบบ เย็นแบบเย็นเชียบอะแล้วแบบเนี่ยไอแบบเย็นเย็นเจี๊ยบเลยอะ เออ เรามา เขาเหมือนจะไม่มีทางต่อของน้ำตกละ อาจจะเดินกลับละแต่ ต้นน้ำน่าจะอยู่ช่วงนู้นอะ เลยหัวโค้งไปอะ
เห็นปะ
เห็นแอร์ธรรมชาติปะไอ้เชี่ย
เหี้ยห้องแอร์ยังเย็นอะ
มันเย็นเย็นมากอะแบบ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายจากมุมนู้นเห็นไอ <laughs> เห็นไอออกมาไหมครับ ไอเย็นนะครับ Very good ครับ